บันเฮ็ดมันเฮ็ดง่ายตัว
แม่น
มันเฮ็ดง่าย
แต่ว่าที่ที่หนีไปพอแล้วค่ะพี่
แม่นเด้อาตุ้ย อาตุ้ย
พอแล้ว
คำว่าบัตรของเฮานี่
เนี่ย
มันเป็นไดบัตรหยัง
สาธุ
เอาบัตรประชาชน
ขอโทษเด้อเอานิ้วมือละจิ้ม
แน่นอนเลยบัตรประชาชน
มือเจ้าของบ่เป็นหยังดอกไปซื้อน้ำยาล้าง
เอาเราใส่
ใส่
ใส่แล้ว
เอาใส่ไปบ่ว่าซั่นใส่
มือนั้นเขาอันใส่
เอาเรามาเปียกมันจังมัน
เจ้าไปมาอีกคนนึง
อยู่
บ่
เต็มคาราเบล
โตมาก็ข่อยเอามาสั่ง
ไฟ
คนมีเงินเอามาข่อยสิไปเอา
เต็ม
บ่ค่อยให้
ข่อยมีตัง
เจ้าไปนี่บ่ได้มาแท้ๆดอก
เอ้ย
เต็มคาราเบล
บ่ ผมบ่ใจ
ของแท้เด้อครับนี่
เจ็ดสิบอันเนี้ยนี่
เออ
เดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบ
อืมเจ็ดสิบ
นี่ จะว่าเดี๋ยวจะว่าไปก็
เจ็ดสิบ
เออ
เอาสงกรานต์อีตายมาบ่พ่อ
มึงไปเลยบ่
บ่ได้มาล่ะมันหาแต่เมื่อ
เออได้
ทักเว้านำกันเรื่อยอยู่เด้กับอีตาย
ไปเลยได้นี่เด้อ
มันซื้อบ้านนอดาวมาเฮาแสนหนึ่งติดแอร์ที่ยังพอ
มันถ่ายรูปอันลงเฟซอยู่
บ่
ผมก็เห็นอยู่ป้ามึงคือมีเงินแต่ตายซะดอก
เอา
มึงคือบ่มาอันยามกูมาบ้านมึงคือบ่มาหากูจักเที่ย
ก็บอกตัว แม่นแม่นบ่บ่ล่ะ
มันมาอยู่
มึงมา
เราบอก
ผมเลยว่ามึงมากูก็บ่ว่าง <laughs> บ่โทรกันจักเที่ยซะดอก
อืม
ก่อนมึงสิมามึงนัดกูก่อนเด้อซะดอก
รู้ดีว่า
ไปโหลดไปหาเฮา
ครับ
เฮาแฟอยู่แล้วเฮาบ่อึด
พี่ มันมีปัญญ
ผม ก็ผม
ไป
า
ก็
เลย
ผมกับอีตายก็เป็นหมู่กันอยู่แล้วผมบ่ถิ้มอยู่แล้ว
ไปเลย
เฮ้ย
แต่ว่าคันคันเขาทัก
มานี่มานี่มานี่ทำเอาปิดไฟดูปิดไฟดู
ผมผม ผมก็สังเกตอยู่เด้อพ่อ
ตาตาที่เห็น ปิดไฟดูบ่ล่ะ